กราบสวัสดีสมาชิก FC มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับกราบสวัสดีสมาชิก FC มวยหูนนท์เมืองเพชรวันนี้นะครับตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 25 กุมภาพันธ์ 66 นะครับวันนี้ผมก็ เหมือนเดิมนะครับมาให้มวยเด็ดนะครับนะมวยเด็ดมวยรักมวยชอบนะครับ สองตัวนะครับช่องละ2ตัววันนี้นี่มวยมี2รอบนะครับช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยกับ ที่อตกนะครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับนะของรายการของเพชรยินดีเขานะครับก็ผมคัดสรรมาแล้วนะครับตัวชอบนะครับนะ เพื่อให้สมาชิกได้เป็นแนวทางนะครับได้เป็นแนวทางนะครับก่อนที่เราจะไป ฟังการทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับอยากทักทายคุยกับผมอยากเข้ากลุ่มนะครับนะมวยเด็ด VIP กลุ่มราคาเสียงนะครับนะวิต่อวินะครับนะกลุ่มภาคสดในเวทีนะครับก็สามารถนะครับนะ add ไลน์นะครับนะ add ไลน์ มาคุยกันได้มา add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เพื่อเป็นแนวทางนะครับประกอบการชมประกอบการเชียร์นะครับผมมีไลน์แอดนำหน้านะใส่ไลน์แอดนำหน้านะครับช่องทาง ID นะครับค้นหาทางช่อง ID แอดนะครับนะ NONMP55 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับเข้ามาได้นะครับผมอยากลุ้นอยากเชียร์นะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับพร้อมทีเด็ดทัศนะทุกวันนะครับวันละ2คู่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับช่อง3นะครับผมได้คัดสรรนะครับเลือกมาให้นะครับนะเลือกมาให้นะครับสมาชิกคัดสรรคู่เป็นคู่ที่3คู่เอกไปเลยนะครับคู่เอกนะครับนะระหว่างฝ่ายแดงเจ้าฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับผมฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์เป็นมวยกรุงเทพซ้อมแสงมรกตนะครับพร้อมกับพบกับเจ้าแก่นพิทักษ์นายาปักวิวนะครับนะเป็นเจ้าแก่นพิทักษ์ในมวยขอนแก่นนะครับซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตมีเดียนะครับชลบุรีอาร์ตมีเดียคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาที่ราชดำเนินวันนั้นนี่มีปัญหานะครับว่ามีการเตะซ้ำเตะฟาวกันนะครับวันนั้นเจ้า ฉัตรพลอยนะครับก็ชนะน็อกยก4แก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวไปนะครับนะเตะซ้ำแต่กรรมการให้ชนะนะครับวันนี้นะครับมาแก้มือกันอีกครั้งนะครับที่ศึก มวยไทยศึกเจ้ามวยไทยนะครับที่ช่อง3นะครับวันนี้ผมมองดูว่า แก่นพิทักษ์นะผมชอบไปที่แก่นพิทักษ์นะครับนะแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับนะเป็นมวยซ้ายเดินจับเดินเบียดนะครับนะบรรยากาศในเวทีนี่น่าจะดีน่าจะเชียร์เพราะช่อง3นี่นะครับกองเชียร์นี่มันเสียงดังนะครับนะเสียงดังแล้วก็เดินเบียดเดินอะไรเดินเบียดเดินติดๆนะครับนะ น่าจะดีกว่านะครับกรรมการชอบมวยเดินนะครับช่อง3ผมออกไปที่แก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิววันนี้จะแก้มือนะครับแก้มือสำเร็จส่วนฉัตรพลอยนะครับนะฉัตรพลอยนี่ก็ดีกรีแชมป์นะครับราชดำเนินนะครับนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนะดักเตะข้างเชือกเอาง่ายๆข้างเชือกนะครับเพิ่งเคยชกกลางวันนะครับนะชกกลางวันนี่ผมมองว่าแก่นพิทักษ์ดีกว่านะครับคู่นี้ออกไปที่แก่นพิทักษ์ส่วนคู่ที่2นะครับเป็น อีกรายการหนึ่งนะครับ ตัวชอบตัวที่2ผมเป็นอีกรายการหนึ่งนะครับเป็นรายการศึกนะครับนะมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับก็ เวลาห่างกันวันนี้มีมวย2รอบนะครับเวลาห่างกันหน่อยนะครับนะเวลาห่างกันหน่อยเดี๋ยวผมคัดสรรหาก็เป็นคู่ที่2นะครับเป็นคู่ที่2ที่ผมคัดสรรมาคู่ที่3นะขอโทษทีนะคู่ที่3แดงนี่เก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับแดงเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลต่อยไว้ล่าสุดก็ชนะน็อกยก4ช้างเผือกบุญล้านนามวยไทยส่วนคู่ชกนะครับเพชรธรรมราชศักดิ์ถวินนะครับหรือกุมารดำศักดิ์ถวินนะครับเป็นมวยมาแทนเพชรภูผาสิทธิ์เจ๊แดงนะครับมวยคู่นี้นะครับเจ้าเพชรธรรมราชนี่มวยฟอร์มสดเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับนะมีลูกหนักลูกแรงมีเจาะยางนะเตะต่อยได้ลุ้นตลอดนะครับมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่เพชรธรรมราชนะครับนะดูดีกว่านะครับนะถึงเป็นมวยมาแทนนะครับก็ออกไปที่เพชรธรรมราช2ตัวครับ2ตัวชอบนะครับนะรอบแรกนะครับชอบไปที่แก่นพิทักษ์รอบที่2ชอบไปที่เพชรธรรมราชสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ